ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เฉินยูเฟยดึงข้อมูลวิดีโอกล้องวงจรปิดออกมาแต่แรก กำลังรอฟังข่าวดีของจางเอ้อเหมา เขาดูวิดีโอนี้แล้วหลายรอบ ยิ่งดูมากเท่าไรยิ่งอดไม่ได้ต้องรู้สึกชื่นชมตนเองเหลือจะกล่าว มีสายตาเฉียบแหลมสามารถแยกแยะของปลอมได้ รู้สึกการแสดงของตนเองยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง สมเป็นปรมาจารย์ใหญ่ อธิบายรายละเอียดได้อย่างชัดเจนสมเหตุผล ไม่มีข้อผิดพลาดแม้แต่น้อย เมื่อได้ยินจางเอ้อเหมาบอก โจวเหลียงหยุนถูกพระพุทธรูปสำริดตบตาได้จริงๆ เขารู้สึกตื่นเต้นมาก เดิมที่ทุกอย่างเตรียมพร้อมขาดเพียงลมตะวันออก แต่ตอนนี้ลมตะวันออกพัดมาแล้ว ดังนั้นเขาเรียกเพื่อนร่วมงานทั้งหมดที่ไว้ใจได้มาหาในทันที พูดกับพวกเขาด้วยความตื่นเต้น พี่น้อง รีบไปกระจายข่าว โจวเหลียงหยุนถูกตบตา เขาทุ่มเงินสามแสนหยวนซื้อพระพุทธรูปสำริดปีส่วนเต๋อปลอมองค์หนึ่ง ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เพียงได้ยินเฉินยูเฟยบอกว่ามีคนมาขายพระพุทธรูปสำริดปลอม แต่ถูกเขามองออกขับไล่ไป ตอนนี้ได้ยินว่าโจวเหลียงหยุนซื้อพระพุทธรูปสำริดปลอม จึงมีคนเอ่ยปากถามออกมา ผู้จัดการ โจวเหลียงหยุนคงไม่ซื้อพระพุทธรูปสำริดที่คนเมื่อครู่นำมาหลอกลวงคุณใช่ไหม เฉินยูเฟยพยักหน้า พูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ผิด เป็นเขาที่ซื้อมา จ่ายเงินไปสามแสน แม้ถนนโบราณแต่ละวันจะมีคนถูกหลอกทุกวัน แต่ไม่มีวันใดถูกหลอกอย่างสาหัสเช่นนี้ นี่มัน ชายคนหนึ่งยิ้มพลางพูดว่า ธุรกิจวัตถุโบราณช่วงสองปีนี้ไม่ดีเท่าไหร่ คิดเก็บของรั่วไหลแต่ไม่ยินดีจ่ายเงินออกไป ก่อนหน้านี้บอกของราคาสิบล้าน อาจหลอกให้จ่ายล้านแปดแสน แต่ตอนนี้คนส่วนใหญ่คิดหวังจ่ายเงินเพียงร้อยแปดสิบเพื่อให้ได้ของมีมูลค่าสิบล้าน พวกหลอกลวงก็มีเวลาที่ยากลำบากเช่นกัน พูดจบ ชายคนนั้นพูดด้วยความสงสัย จากความทรงจำที่ฉันมีต่อโจเหลียงหยุน เขาไม่น่าโง่ขนาดนี้ สามแสนเลยหรือ เพียงช่วงเวลาสั้นๆกลับถูกหลอกไปได้ เฉินยูเฟยพูดด้วยรอยยิ้ม อายา นี่คือสิ่งที่ผู้คนมักพูดกัน ล่าห่านป่ามาตลอดชีวิตกลับถูกห่านป่าจิกตา โจเหลียงหยุนเพิ่งกลับมาถนนโบราณในจินหลิง คงรีบร้อนคิดซื้อขายสำเร็จในครั้งเดียว เก็บรอยรั่วครั้งใหญ่ที่นี่ จะคิดได้อย่างไรถูกหลอกง่ายเช่นนี้ พนักงานคนหนึ่งถามพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ผู้จัดการ เรื่องนี้หรือเป็นคุณที่ขอให้คนมาจัดการ เฉินยูเฟยพูดอย่างรวดเร็ว โอ้โอ้ฉันขอเตือนคุณอย่าพูดไร้สาระ แม้ฉันอยากไล่เขาออกไปก็จริง แต่ยังคิดหาวิธีไม่ได้ เขาถูกตบตาครั้งนี้ กับฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชายคนนั้นค่อยรู้ตัวเขาพูดผิดไป รีบกล่าวขอโทษ ใช่ใช่ใช่ ฉันแค่พูดไร้สาระ คุณอย่าได้จำใส่ใจ บรรดาพ่อค้าบนถนนโบราณจัดสร้างกลุ่มพูดคุยผ่านโทรศัพท์มือถือมีมากมายนับไม่ถ้วน เครือข่ายข่าวกรองซุบซิบที่ซับซ้อนจึงถูกสร้างขึ้น แต่ละร้านจะสร้างกลุ่มของตัวเอง ตั้งแต่ผู้จัดการยันคนทำความสะอาด ทุกคนจะอยู่ในกลุ่มเพื่อติดต่อสื่อสารได้สะดวก นอกจากนี้ผู้จัดการและผู้ติดต่อทางธุรกิจ ผู้จัดการและผู้ติดต่อด้านการเงิน ยังมีกลุ่มเล็กๆของตัวเอง ยังมีพนักงานกลุ่มใหญ่บนถนนโบราณทั้งหมด เวลานี้มีผู้คนอย่างน้อยหลายร้อยคน พูดคุยซุบซิบกันจนน้ำลายแตกฟอง เจ้าของร้านบนถนนโบราณมีกลุ่มพิเศษเฉพาะที่พวกเขามักใช้แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เหล่าคนหาเลี้ยงชีพทั่วไป จนถึงลูกจ้างชนชั้นแรงงาน ในสถานที่เช่นนี้ ขอเพียงมีคนหนึ่งเปิดเรื่องซุบซิบนินทา จากหนึ่งสู่หนึ่งจะส่งต่อไปยังกลุ่มต่างๆทันที ข่าวนั้นจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็วราวความเร็วแสง ดังนั้น ภายใต้การดำเนินการของกลุ่มคนที่ตั้งใจ เพียงไม่กี่นาทีต่อมา ถนนโบราณยามค่ำคืนที่เงียบเหงาสายนี้ ทันใดนั้นเริ่มเดือดพล่านขึ้นมาทันที ร้านค้าถูกฉ้อโกงไปสามแสนหยวน เจ้าของร้านคือโจเหลียงหยุนอดีตผู้จัดการทั่วไปของจี้ชิงถัง คนส่วนหนึ่งแอบคิดอยู่ในใจ โจเหลียงหยุนกลับมาเมื่อไหร่ ขณะที่อีกส่วนหนึ่งมองเป็นเรื่องตลก ถึงอย่างไรก็เคยเป็นผู้จัดการจี้ชิงถัง ยังถูกตบตาได้ เป็นเรื่องน่าหัวเราะจริงๆ ในขณะที่อีกหลายคนได้แต่ทอดถอนใจ โจเหลียงหยุนถูกตบตาเสียเงินไปสามแสน หลังจากนี้เขาจะตั้งหลักบนถนนโบราณได้อย่างไร เป็นเวลานานมาก ถนนโบราณแห่งนี้ไม่เคยพบเรื่องขายของปลอมจำนวนเงินมากขนาดนี้ กลุ่มเครือข่ายตั้งแต่เจ้าของร้าน เสมียนร้านค้า จนถึงพนักงานทุกสาขาอาชีพต่างก็เริ่มถามคำถาม โจเหลียงหยุนถูกหลอกได้อย่างไร เฉินยูเฟยไม่ได้เผยแพร่วิดีโอออกไปทันทีในเวลานี้ แต่พบว่ามีคนกระจายข่าว กล่าวอ้างว่าโจเหลียงหยุนซื้อพระพุทธรูปสำริดสมัยส่วนเตอราชวงศ์หมิงปลอม คิดว่าเก็บของรั่วไหลขนาดใหญ่ได้ แต่คิดไม่ถึงตนเองตกลงไปในหลุมขนาดใหญ่แทน บทที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบสอง ทันทีที่ข่าวนี้แพร่ออกมา มีกลุ่มต่างๆเริ่มพูดเยาะเย้ยถากถางโจเหลียงหยุน คนผู้นี้ยโสจนประมาทเกินไปจริงๆ มีบางคนพูดว่า โจเหลียงหยุนเพิ่งกลับมาเปิดร้านที่ถนนโบราณ มาถึงก็คิดเก็บของรั่วไหลระดับล้าน นี้จะเป็นไปได้อย่างไร หากเรื่องดีเช่นนี้เกิดขึ้นจริง ทุกคนจะไม่รวยกันหมดหรือ เรื่องนี้แม่งฝันกลางวันอยู่หรือเปล่า มีคนตอบรับว่า นั่นสิ พระพุทธรูปสำริดที่ถูกสร้างในปีส่วนเตอราชวงศ์หมิงมีมูลค่าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ล้าน เขาจะซื้อได้ในราคาเพียง สามแสนได้อย่างไร คิดว่าตนเองเป็นนายท่านมาแห่งเมืองหลวงหรือ มีบางคนพูดเสริมว่าวงการโบราณวัตถุปัจจุบันไม่ใช่ช่วงเปิดตัวทำกำไรครั้งแรกของนายท่านมาแห่งเมืองหลวงผู้โด่งดัง ตอนนี้แม้นายท่านมาแห่งเมืองหลวงลงมือด้วยตัวเอง เกรงว่ายากจะรับการรั่วไหลครั้งใหญ่เช่นนี้ได้ มีคนพูดสอดรับทันที นั่นก็ไม่ผิด ในยุคของนายท่านมา ข้อมูลถูกปิดกั้น ทั้งยังขาดสิ่งของ คนทั่วไปได้รับสืบทอดของดีจากบรรพบุรุษโดยไม่รู้ตัว คนสะสมของเก่าแค่พกเงินสดหรือบัตรปันส่วนอาหารเดินไปตามถนน สามารถซื้อเครื่องลายครามจากเตาเผาทางการของราชวงศ์หมิงและชิงได้ในราคาที่ต่ำ แม้แต่เครื่องลายครามติ่งจีชิงหัวราชวงศ์หยวน ฉันไม่ได้พูดเกินจริง หมู่บ้านรอบเมืองหลวง จานที่หญิงชราใส่อาหารเลี้ยงสุนัขเป็นจานหยวนชิงหัว สมัยนั้นคุณนำหม้ออลูมิเนียมใบใหญ่ไปแลก เธอต้องหยิบหม้อใบใหญ่วิ่งหนีไปกลัวคุณเปลี่ยนใจ สิ่งที่แลกด้วยหม้อใบนั้นปัจจุบันอาจประมูลได้ถึงหนึ่งร้อยล้าน น่าเสียดายฉันแม่งไม่ได้เกิดในยุคนั้น ไม่เช่นนั้นฉันแม่งคงถูกทับด้วยโชคลาภ ตอนนี้คงเปิดพิพิธภัณฑ์ส่วนตัว เฉินยูเฟยส่งข้อความเข้าร่วมสนทนา ใช่ พี่หลิวพูดถูก วงการวัตถุโบราณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาเข้าสู่ยุคข้อมูลข่าวสาร ของดีราคาถูกขนาดนี้จะมีได้อย่างไร ผู้จัดการโจประมาทเกินไป เขากล่าวต่อไปว่า สังคมปัจจุบันนี้ แค่คิดก็เห็นทะลุปรุโปร่ง ทุกคนฝันอยากรวยอย่างทันทีทันใด คิดว่ามีมรดกตกทอดบ้านนั้นบ้านนี้หรือไม่ คิดจะซื้อในราคาถูก มีคนเห็นคนอื่นร่ำรวยกระทันหัน ถึงกับขุดหลุมศพบรรพบุรุษตนเองแปดครั้งครา ขุดลึกลงไปในดินสามฟุตเพื่อจะค้นหาสมบัติล้ำค่า สถานการณ์เช่นนี้ ไม่เพียงคิดซื้อของดี แต่ยังต้องการราคาต่ำ ไม่เช่นนั้นไปซื้อตราลัญจกรราคา แปดพันแปดร้อย ที่ให้ช้อปปิ้งในทีวี หลายคนกล่าวชื่นชมเขาทันที สมเป็นผู้จัดการเฉิน มองคนได้ทะลุปรุโปร่งจริงๆ เห็นได้ชัด คุณหนูส่งไล่โจเหลียงหยุนออกไปให้ผู้จัดการเฉินเข้ารับหน้าที่ผู้จัดการจี้ชิงถังแทนเป็นเรื่องถูกต้องที่สุด ระดับของผู้จัดการเฉิน เทียบกับโจเหลียงหยุนสูงกว่าไม่รู้เท่าไหร่ เฉินหยูเฟยเห็นคนชื่นชมเขา รู้สึกร่าเริงทันทีพูดด้วยรอยยิ้ม พวกคุณชื่นชมฉันมากเกินไป ฉันก็แค่อยากจะแบ่งปันความคิดเห็นส่วนตัวเล็กน้อย ปัจจุบันการซื้อของดีราคาถูกเป็นเรื่องยาก ผู้คนจำนวนมากมีแรงจูงใจซ่อนเร้น เมื่อไม่สามารถเก็บของรั่วไหลจากคนอื่น คิดสร้างเรื่องรั่วไหลให้คนอื่นเก็บขึ้นมา ดังนั้น ตราพระราชลัญจกร พู่กันเฉียนหลง ขวดสุราคังซี ปลาไม้ซุ่นจื้อ สิ่งเหล่านี้ใช้หลอกคนโง่ที่ฝันอยากจะรวย มีคนพูดทันที อายา ผู้จัดการเฉินพูดได้ดี บนโลกใบนี้ไม่ขาดแคลนคนโง่ สัปดาห์ที่แล้ว หยกร้านฉันต้นทุนพันแปด ฉันขายให้สี่พันเขาบอกแพงเกินไป กลับซื้อตราประทับหยกชิ้นหนึ่งราคาสองหมื่นของโง่โง่ชิ้นนั้นราคารวมค่าส่งยังไม่ถึงสองร้อยหยวนมีคนพูดว่าคงต้องให้ผู้จัดการเชิญแนะนำเพิ่มเติมเฉินอยู่เฟยกล่าวด้วยรอยยิ้มก่อนอื่นพวกเราทุกคนบนถนนโบราณจะต้องมีสติสัมปชัญญะของรั่วไหลในวงการวัตถุโบราณปัจจุบันเกิดขึ้นได้ยากในขณะที่คิดได้รับของรั่วไหลต้องคิดถึงการถูกหลอกด้วยมาขายของยกผลกำไรให้ห้าเท่าไม่ถูกหลอกจึงเป็นเรื่องแปลกทุกคนในกลุ่มต่างยกนิ้วโป้งให้ชมเชยเขาเมื่อเห็นได้เวลาเหมาะเฉินอยู่เฟยรีบพูดขึ้นมาในกลุ่มอายาเมื่อพูดถึงเรื่องโจเหลียงหยุนถูกหลอกคนขายสินค้าปลอมคนนี้มาที่ร้านฉันก่อนฉันยังได้สัมผัสกับพระพุทธรูปสำริดนี้แต่ฉันพบเห็นสิ่งผิดปกติเขาจึงรีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วคิดไม่ถึงหลังจากวิ่งหนีจากร้านฉันกลับไปที่ร้านของผู้จัดการโจ ขณะที่พูดเฉินอยู่เฟยถอนหายใจพูดต่อคิดไม่ถึงผู้จัดการโจผู้อาวุโสมากประสบการณ์จะมาพลาดเรื่องหลอกลวงง่ายๆเช่นนี้น่าเสียดายจริงๆหลายคนในกลุ่มถามเชี่ยจริงหรือหลอกลวงผู้จัดการเฉินคนขายสินค้าปลอมไปหาคุณก่อนจริงหรือใช่เฉินอยู่เฟยรีบพูดว่าฉันยังมีบันทึกกล้องวงจรปิดตอนนั้นฉันให้เขาไปที่ห้อง วี ไอ พี ฉันจะส่งสำเนาให้พวกคุณจะได้จำหน้าคนหลอกลวงนี้เพื่อจะได้ระวังตัวในอนาคตเมื่อทุกคนได้ยินต่างรอแทบไม่ไหวท้ายที่สุดการกินแตงพร้อมดูกล้องวงจรปิดเป็นเหมือนการได้ทานอาหารในร้านมิชลินทุกคนต่างเร่งเร้าให้เขาส่งบันทึกวิดีโออย่างรีบด่วนเฉินอยู่เฟยดาวน์โหลดวิดีโอไว้ในโทรศัพท์แล้วแต่เขาจงใจช้าไปหลายนาทีค่อยส่งไปในกลุ่มระหว่างส่งวิดีโอเขาบอกทุกคนทุกท่านฉันส่งวิดีโอไปแล้วคงได้รับในอีกไม่ช้าทุกท่านโปรดจำไว้วิดีโอนี้มีไว้เพื่อใช้เตือนให้ระวังเป็นการภายในโปรดอย่าได้เผยแพร่สู่ภายนอก